สนุกกับกิจกรรมตอนที่2 สนุกกับเสียงดังเสียงเบา คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนมาร่วมสนุกกันค่ะ หากนักเรียนได้ยินเสียงดนตรีที่ดัง ให้นักเรียนใช้มือปิดหูสองข้างแบบนี้ค่ะ แต่หากนักเรียนได้ยินเสียงดนตรีที่เบา ให้นักเรียนเปิดหูสองข้างแบบนี้ค่ะ พร้อมหรือยังคะ หากพร้อมแล้วไปสนุกกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สนุกสนานกันดีไหมคะ และนี่ก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับเสียงดังเสียงเบาค่ะ แล้วพบกันในกิจกรรมต่อไปค่ะ